สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ทั้ง ทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ กับเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นหัวแปรงนะครับ หัวแปรง ยี่ห้อโอเชียนนะครับ เป็นหัวแปรง ไฟฟ้านะครับ หัวแปรงไฟฟ้านะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้ เป็นรุ่นอะไรนะครับ ตามกล่องเขาเขียนไว้อย่างนี้นะครับ ผมก็ ไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากนะครับ ผมใช้แปรงไฟฟ้าตัวนี้อยู่นะครับ ของโอเชียนนะครับ นี่นะครับ ให้ดูไกลๆนะครับ ก็แปรงไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์แบรนด์แบรนด์ลูกของบริษัทเสี่ยวมี่นะครับ ก็เป็นแปรงไฟฟ้านะครับ หลังจากเพื่อนๆใช้งานไปครบสามเดือนแล้วนะครับ ก็ต้องมีการเปลี่ยนหัวแปรงนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะครับ ที่ผมได้ซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ครั้งนี้ครั้งที่สามนะครับ ครั้งนี้ครั้งที่สามนะครับ อันนี้เปลี่ยน เปลี่ยนไปนะครับ เมื่อเมื่อครั้งก่อนนะครับ เปลี่ยนเป็นหัวสีดำนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เจ้าในกล่องนี้นะครับ เป็นหัวแปรงสีอะไรแล้วก็มันให้มามีอะไรบ้างนะครับเนาะก็ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันนะครับโอเคนะครับ ผมก็ได้แกะพลาสติกนะครับ ที่ห่อหุ้มกล่องออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าที่ตัวกล่องนะครับ จะมีรายละเอียดอะไรนะครับ บอกเราบ้างนะครับ ก็อันนี้ก็คือด้านหน้านะครับ ก็เขียนว่าโอเชียนนะครับ ก็เป็นภาษาจีนรวมกับภาษาอังกฤษนะครับ อืมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้ก็จะบอก Ocean Model Name Ocean พี วัน นะครับ Ocean Standard นะครับ เอาเป็นหัวแปรงนะครับ น่าจะสองชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันนะครับว่า มีสองชิ้นจริงหรือเปล่านะครับเนาะ โอเคนะครับ นี่นะครับ ผมได้แกะออกมาแล้วเนาะ เดี๋ยวนะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ มีสองชิ้นนะครับ ข้างในนะครับ เป็นหัวแปรงนะครับ มีสองชิ้นนะครับ อย่างนี้นะ นะครับ มีสองชิ้นนะครับ ก็ หยิบมาสักหนึ่งชิ้นนะครับ มา ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็ เขาก็จะมีตัวครอบนะครับ แยกมาให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสีขาวนะครับ หัวแปรงก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของแท้นะครับ เป็นของแท้นะ ก็รอของนานหน่อยนะครับ สั่งผ่าน Shopee นะครับ แต่ก็ ไม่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 น่าจะถึงสิบห้าวันนะครับ ของก็ถูกส่งมาถึงไทยนะครับ ตัวนี้เขาก็จะมีเลข บอกนะครับโอเชียนเนี่ยนะครับ พี หนึ่ง ขีดอะไรอย่างนี้นะครับ น่าจะเป็นรหัสของเขานะครับ เดี๋ยวนะครับ เรามาดูวิธีการเปลี่ยน หัวแปรงกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มียังไม่เคยเปลี่ยนนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนไปพร้อมๆกันนะมาดูที่แปรงของเรากันก่อนนะครับแปรงของเรานะครับในส่วนของหัวมันนะครับสีดำทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือส่วนของหัวแปรงที่เพื่อนๆจะต้องทำการเปลี่ยนทุกสามเดือนนะครับซึ่งสังเกตจากลักษณะหัวแปรงจะพบว่าไม่บานไม่อะไรนะครับคือจริงๆแล้วแปรงไฟฟ้านะครับไม่สามเดือนต้องเปลี่ยนนะครับแบบกำหนดเป๊ะๆนะครับไม่ต้องรอให้บานนะครับเพราะเขาจะไม่มีลักษณะบานออกเหมือนเหมือนเอ่อเหมือนแปรงตามท้องตลาดนะครับซึ่งสามเดือนเป๊ะๆนะครับเพื่อนๆควรเปลี่ยนนะครับตามคำแนะนำของแพทย์นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวเราก็มาดึงส่วนส่วน ส่วนบนที่เป็นสีดำออกนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดึงออกนะครับ มันจะใช้แรงนิดนึงนะโอเคนะครับผมก็ได้ดึงออกไปแล้วนะครับนะ ในส่วนของหัวแปรงด้านบนนะครับเขาก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเปลี่ยนนะ นี่นะครับตัวนี้นะครับที่ทำให้เกิด การสั่นนะครับขณะที่เราแปรงฟันนะครับเราก็นำหัวแปรงใหม่ของเรานะครับมาเสียบไปได้เลยซึ่งตัวบากของเขานะครับต้องเสียบตามบากของเขานะครับโดยหันตัวแปรงเนี่ยครับมาตรงด้านหน้านะครับด้านหน้าอย่างนี้นะครับซึ่งมันจะบังคับให้ให้เสียบอยู่แล้วนะครับถ้าใส่ไม่ตรงเพื่อนๆก็จะเสียบลงไม่ได้นะครับดังนั้นเราก็กดลงไปนะครับกดลงไปนะครับนี่นะครับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหัวแปรงนะครับง่ายมากเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่หาซื้อหัวแปรงตัวนี้อยู่นะครับก็เดี๋ยวลองดู รุ่นชื่อรุ่นอะไรอย่างนี้ใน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 ชื่อคลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้นะครับเนาะก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาแนะนำวิธีการเปลี่ยนนะครับแบบ การเปลี่ยนหัวแปรงนะครับแล้วก็มาแกะกล่องให้ดูนะครับว่าหัวแปรงที่ซื้อมานะครับจะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับจริงๆมันมีหลายรุ่นนะครับสีดำสีอะไรอย่างนี้นะครับก็ตามแต่ลักษณะเพื่อนๆชอบเลยนะครับผมจำไม่ได้แล้วว่ามันแตกต่างกันที่อะไรนะอาจจะ อาจจะเป็นตัวตัวเนี้ยนะครับตัวตัวแปรงมันมันมีหลายสีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่ผมเนี่ยซื้อสีขาวมาใช้นะครับเนาะส่วนหัวแปรงเนี่ยจะเป็นสีอะไรเพื่อนๆก็สามารถซื้อมาเสียบได้นะครับถ้าเป็นลักษณะ ที่เขียนว่าโอเชียนอย่างนี้นะครับนะ ตัวนี้นะครับเป็นให้มันตรงรุ่นของมันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามนะครับรับชมนะครับขอบคุณครับ